สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะกับเอิญคัดรถสวยย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้เอิญจะมาแนะนำตัวรถเป็นตัว Honda City 1.5 ตัว V ปี 11 นะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถสภาพสวยมากได้สีขาวไปใช้งานเลย ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเอิญพามาดูตัวรถนะคะของคันนี้รอบคันกันเลยค่ะสำหรับคันนี้เลขไมล์เพียง 114,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถมือเดียวบอดี้เดิมโครงสร้างเดิม สภาพสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector ไม่เหลืองไม่มีคราบนะคะ ที่สำคัญไม่มีน้ำรั่วซึมนะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของกระจังหน้าเป็นสีเทาดำแบบนี้เลย มีสเกิร์ตมาให้นะคะ รอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังนะคะ ถัดมาเลยตัวรถคันนี้มาพร้อมล้อที่จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ หัวน็อต4รูแบบนี้เลย สภาพตัวแม็กนะคะยังเดิมๆ จากศูนย์จากโรงงานให้กับคุณลูกค้าด้วย ดอกยางหน้ายางนะคะ ยังถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เรามาดูด้านข้างกันบ้าง นี่ความกว้างตัวรถถือว่ากว้างมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการติดฟิล์มมาให้รอบคัน ติดคิ้วกันสาดมาให้รอบคันนะคะ มาพร้อมไฟท้ายที่จะได้นะคะ เป็นแบบหลอดไส้เรียบร้อยแล้วด้วย โลโก้สปอยเลอร์หลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็มีโลโก้ของตัว City เซ็นเซอร์ช่วยในการถอย 2 จุดนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังให้กับคุณลูกค้าด้วย ถือว่าขับง่ายปลอดภัยแน่นอน ซ้ายและขวาโครงสร้างบอดี้สีเสมอกันแบบนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มดำมาให้รอบคันกระจกเดิมๆทุกจุดเลย มาพร้อมกับตัวรถที่จะได้ความกว้างนะคะของคันนี้ถือว่ากว้างมาก คุณลูกค้าค่ะได้ไปใช้งานยาวๆเลยนะ ออปชั่นภายในตัวรถของคันนี้นะคะ มาพร้อมกระจกบานเลื่อนออโต้ฝั่งคนขับนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ มีมาให้เช่นเดียวกัน มีตัวกระจกนะคะ ปรับเป็นเลนได้ ตัวแอร์คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นแอร์ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีในส่วนของตัวบอดี้นะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ก็ถือว่าครบเครื่อง ไม่ใช่รถตากแดดมาแน่นอน ไม่มีคราบกาวเลยด้วย สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีจอวิทยุนะคะมาให้นะคะ เป็นตัว FM AM นะคะ CD Air Manual เกียร์ออโต้ด้วย คันนี้นะคะได้เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือเป็นสีเบจสีเดียวกับตัวเบาะเลย ภายในคันนี้ได้เบาะหนังแห่เบาะผ้านะคะ คันนี้เบาะผ้าดูแลค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดนะคะ เวลาซักตากแดดก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับตัวเบาะผ้าที่สำคัญระบายความร้อนได้ดีเช่นเดียวกัน มีกระจกมาให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกที่เอาไว้ส่องในส่วนของการแต่งหน้าภายในรถก็ได้ ที่เก็บของก็มีมาให้เช่นเดียวกัน พื้นที่ด้านหลังถือว่ากว้างมากๆเลยสำหรับตัว City คันนี้นะ ภายในความกว้างนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขาเป็นเครื่อง 1.5 นั่นเอง สวยเดิม เรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตัวรถมีผ้ายางปูมาให้นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่ด้านหลังใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 2-3 ใบใหญ่ ๆ ได้เลย พื้นที่คือกว้างมาก โครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีหายไม่มีหลวมไม่มีขยับนะ สภาพทุกจุดยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ ด้านท้ายของคันนี้ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย นี่โครงสร้างเดิมๆนะคะ เหรียญสลึงทุกจุดยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน ถัดมาตัวเครื่องนะคะของคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ประหยัดน้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะคะ ตัวเครื่องของคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆนี่ เครื่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวโครงสร้างนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเม็ดอาร์คโครงสร้างของคันนี้ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่ก็ได้แบบแห้งมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คันนี้ห้องเครื่องสภาพสวยๆเดิมๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมทุกจุดบอดี้อยู่ครบแบบนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจออกรถ Honda City 1.5V ปี 11 นะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลย สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ อยากจะนัดเข้ามาดูรถเปิดทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่ 9:30 นจนถึง 5:30 นเลย นัดเข้ามาดูรถก่อนได้นะคะ มา test ขับมาลองขับมาดูตัวรถจริงก่อนได้เลย ถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทาง ของเอิญมีจัดไฟแนนซ์ให้ด้วย ไว้เจอกันคลิปถัดไปค่ะ